ก็การมาทำ Facebook ครั้งนี้ก็คิดว่า จะอยู่ด้วยกันไปนาน แสนนานเนาะ เป็นการถือยาว ถ้าเป็นนักลงทุนก็ผมถือยาว ผมไม่สั้นก็คือ เป็นไม่ใช่นักลงทุนที่แบบว่าจะทำกำไรเร็วๆแบบเหมือน รีบๆทำอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ ผมไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าถ้านักลงทุนเขาเรียกว่าถือยาวนะภาษานักลงทุน นักเล่นหุ้นกันอะถือทำยังไงมันจะถึงจะถือยาวได้อันนี้คือโดยหลักการนะครับก็มาคุยให้เพื่อนๆทุกคนฟัง เวลาเราทำอะไรเนี่ยหลักการในการถือยาวเนี่ยหรือการอยู่ด้วยกันยาวนานเนี่ย บนสื่ออย่างเงี้ย มันก็จะมีหลักการอยู่ ก็กฎระเบียบเขานั่นแหละ กฎระเบียบของ Facebook มาตรฐานชุมชนอันนี้คืออันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือคลิปที่เราทำ มันจะต้องถูกต้อง มันจะต้องเป็นลิขสิทธิ์ของเราเป็นต้นฉบับ มันจะต้องถูกลิขสิทธิ์อ่าอันนี้อันที่สองละเรื่องคลิปหลังจากถูกมาตรฐานชุมชนเสร็จก็เป็นเรื่องคลิปถูกลิขสิทธิ์ ก็คือเราเป็นคนทำเองอ่าถูกแล้วทีนี้ก็คือขั้นตอนต่อมาก็คือกฎหมาย คลิปของเราจะต้องไม่ผิดกฎหมาย กฎหมายเขาห้ามทำอะไรที่ผิดคลิปเราต้องห้ามผิด แล้วก็ มันจะมีพรบคอมด้วยพรบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์จะอยู่กับกฎหมาย ถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายพรบคอมไม่ผิดแน่นอนให้เอากฎหมายเป็นหลักอ่าอันนี้ผ่านผ่านกฎหมายไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมาเข้า ก็จะมาเข้าหลักเกณฑ์ของการเป็นผู้ใช้สื่อ เหมือนเป็นผู้ประกาศเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนผมพูดออกสื่อเงี้ยเหมือนเหมือนเป็นสื่อสารมวลชนเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นผู้ประกาศเขาจะต้องมีเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะผู้ประกาศอะ เมื่อเช้าคิดมาอยู่เนี่ยลืมอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ พวก พวกไอ้หมอพวกตำรวจทหารหรือว่าผู้ประกาศเนี่ยก็จรรยาบรรณวิชาชีพโอเค เป็นผู้มีจรรยาบรรณของสื่อที่ถูกต้องเวลาเราใช้อันนี้ก็โดยเหมือนผู้ประกาศข่าวเนี่ย เราเราใช้สื่อเราก็เหมือนกัน จรรยาบรรณที่ถูกต้องก็คือหนึ่งไม่ทำผิดกฎหมาย สองเราจะต้องไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง เมื่อเรามามาเป็นผู้ใช้สื่อสื่อสารมวลชนเนาะเราจะต้องไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง อ่าอันนี้หลักการสำคัญของของจรรยาบรรณสื่อ เพราะเราเป็นเราเราเป็นผู้ใช้สื่อแล้วนี่เราก็ต้องอยู่ในจรรยาบรรณนี้หนึ่งต้องไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงสองหนึ่งไม่ผิดกฎหมายสองไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง แล้วก็ สามก็คือไม่ทำผิด เกี่ยวกับการใช้สื่อ เหมือนผู้ประกาศเขาใช้ยังไงเราก็ไม่ทำผิด ไม่ไป รับ เงินฝั่งหนึ่งมาเพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น หรือว่า ใช้โอกาสที่เราเป็น เป็นสื่อที่สามารถออกสื่อได้ บิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะว่าเราไปรับผลประโยชน์มา อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ และสถาบันอันนี้โดยหลักการที่ถูกต้องเนาะ อันนี้ก็คือผมจะอยู่ในหลักการนี้ตั้งแต่พวกผมไล่มา ผมถึงจะถือยาวผมถึงใจเย็นๆไงการใช้สื่อทุกคนว่าเอ้ยผมผมไม่ใช่แบบนักลงทุนระยะสั้นถ้าระยะสั้นเขาก็ทำอัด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 เพื่อที่จะได้ตังค์ผมไม่ใช่อย่างนั้นผมเป็นนักลงทุนที่ เป็นความมั่นคงที่ไปเรื่อยๆกับ กับสื่อที่เราลงมือทำ ก็เห็นว่าผมก็ไม่ได้รีบอะไรผมก็ไปของผมเรื่อยๆ นะครับผมอันนี้คือคือคือผมเป็นอย่างนี้นะครับพูดให้ฟังแล้วก็แนะนำในการใช้สื่อ อันนี้คือถือยาวเป็นนักลงทุนสื่อยาวคุณจะถือยาวได้ยังไงถ้าคุณไม่ทำให้มันถูกต้องใช่ไหมอันนี้อันนี้ผมถือยาวผมจะอยู่ในหลักเกณฑ์นี้ นะครับ คือถ้าคุณอยากจะถือยาวแต่ถ้าคุณไม่อยู่ในหลักเกณฑ์นี้เดี๋ยวมันก็สั้นเดี๋ยวช่องโดนปิดเดี๋ยวผิดกฎหมายโดนตำรวจจับอันนี้ก็ก็พูดให้เข้าใจนะครับว่าการถือยาวมันจะไปยาวได้มันจะยาวยังไง ครับผมมันมีทั้งกฎหมายมีทั้งพรบคอมพิวเตอร์มีทั้งจรรยาบรรณสื่อ มีทั้งกฎระเบียบ Facebook มาตรฐานชุมชนมันมีหลายกฎระเบียบ ก็การเข้ามาทำงานที่สื่อนี้ก็ ระเบียบวินัยเป็นหลักครับผมสำหรับตัวผมเองครับสวัสดีครับชี้แจงให้ฟังนอกช่องของเรา ครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องกฎหมายไม่ผิดแน่นอนแล้วก็ทำถูกต้องด้วยพรบคอมไม่ผิดแน่นอนในเมื่อกฎหมายไม่ผิดพรบคอมไม่ผิดกฎหมายใหญ่กว่าพรบคอมพรบคอมเขาต้องฟังกฎหมายถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายพรบคอมไม่ผิดนะครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ